ช่างประดิษฐ์ดูนะ ช่างประดิษฐ์เนี่ย เรากำลังฝึกหัดตัดรองทรงสูงใช่ไหม
ครับ
นะครับแล้ว มันเกิดความดำนะตัวนี้เราต้องใช้หวีเก็บรายละเอียดนะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะจุดที่เราจะต้องปรับปรุง ตัวนี้มันยังดำอยู่ บริเวณเนี้ย นะครับแล้วก็ บริเวณนี้มันเข้าลึกไปหน่อย ขาวไปเลยเห็นไหมเนี่ยบริเวณนี้ขาว แล้วก็มีดำอย่างเงี้ย กลับมา ตักแล้วบิดปลายหวีกลับเล็กน้อย นอนนอนหวีแล้วปาดออก ค่อยๆ ไล่สีมันจางๆนิดนึง ตัวนี้มันดำใช่ไหมเนี่ย เอาออกไปสองมิล ดีขึ้นไหม
ครับ ดีขึ้น
เออดีขึ้นนะตัวนี้ไม่เหลี่ยม
ครับ
เนี่ยเขาปาดออก ประมาณนี้ก็พอนะครับดู นอนหวีแล้วก็ปาดออกนิดเดียว มาดูฝั่งนี้มันดำไหมเนี่ย อืมมีแนบยกลอย แนบยกลอย ไล่ขึ้นไปเลยเก็บ ตัวนี้เห็นไหมขอบมัน ขอบมันดำๆเลยสไลด์ออก ดีขึ้นไหม
ครับ
มองให้ออก นี่มันดำตั้งหวีสไลด์ออก แค่นี้ก็สวยแล้ว ก็ตัดประมาณนี้แค่นี้ นะดูความสูงว่าซ้ายขวา สูงเท่ากันหรือเปล่าเพราะหนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ที่เหลือก็เก็บขอบเก็บเหลี่ยมหนึ่งหน้าหวีใหญ่ ความทุยก็ระดับบนใบหู เนี่ย ถ้านับก็ประมาณหนึ่งหน้าหวีกับอีกครึ่ง หนึ่งหน้าหวี กับอีกครึ่งหนึ่ง มันจะอยู่บริเวณบนใบหูพอดี ความทุยนะ ลองอธิบายผมฟังดิว่า อธิบายผมฟังดิ ตัดด้วยใช้อะไรตัดเริ่มขึ้นทรงด้วยอะไร
ขึ้นทรงด้วย
รองฟันเบอร์
รองฟันเบอร์หนึ่ง
เออขึ้นรองฟันเบอร์หนึ่ง
ครับ
ไถจวดจวดจวดขึ้นเลยใช่ไหม
เชิดเชิดเชิด
เออแล้วก็ไถรอบศีรษะ โดยใช้อะไรใบหูเป็นเกณฑ์ไม่ความทุยอ่ะ
ครับ
นะก็ไถไถมาถึงนี่สไลด์สไลด์ขึ้น นะครับแล้วก็อะไร ใช้รองฟันเบอร์อะไรเบอร์ ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า
ตวัดตั้งแต่ตีนผมตั้งแต่ตั้งแต่จรใช่ไหมจุดที่หนึ่ง
ครับ
ยันจุดที่เจ็ด
ครับ
สไลด์ขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์อะไร
ครับเบอร์หนึ่ง
ใช่ไปเชื่อมกับเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นเราใช้รองฟันกี่เบอร์
ก็สามเบอร์
สามเบอร์ยังไง
ก็ ก็สองเบอร์แล้วก็เบอร์ นี่มัน
เราใช้รองฟันแค่สองเบอร์จำไม่ง่าย
สองเบอร์
ขึ้นขึ้นขึ้นทรงด้วยเบอร์หนึ่งเก็บรายละเอียดด้วย
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ ศูนย์จุดห้า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แค่นี้ยังจำแค่นั้นนอกนั้นก็ใช้หวีเก็บรายละเอียดถูกไหม ตรงไหนที่มันไม่สวยเนี่ยตรงไหนที่มันไม่สวยเนี่ยก็เก็บรายละเอียด ตรงไหนที่มันยังมีเหลี่ยมมีขอบก็เก็บ สไลด์หวีเราต้องมาฝึกอะไรแนบยกลอยใช่ไหมแล้วพลิกหวีลง ตรงเนี้ยมันจะได้คล่องไง ตัวเนี้ยที่เรายังไม่คล่องก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆใช้เวลาฝึก
ครับ
แต่วันนี้เราปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อให้เราเกิดความจำไงให้จำเข้าไปในจิตใจเราก่อนอ๋อ นี่ชื่อทรงอะไร
รองทรงสูง
ทุย
ทุยสูง
เออจำแค่นี้ รองทรงสูงทุยสูงไถแบบ นวลกลืน
นวลกลืน
นวลกลืนเป็นธรรมชาติไม่ขาวไม่เกรียน
เป็นธรรมชาติ
ตัดแบบสวยๆ บางคนก็ไม่ชอบขาวชอบเกรียน ก็ตัดไปแค่นี้ก็พอ ข้างบนก็จะซอยออกเท่าไหร่จะเอาบางกว่านี้ก็ฟันปลาสับที่บางหรือจะสั้นกว่านี้ก็ ใช้รองฟันเบอร์อะไรเบอร์สี่เบอร์ห้าอะไร ตัดเป็น skinhead ก็ได้ นะ
ครับ
เอาไปทบทวนเอาไป จดจำและปฏิบัติต่อไปไปฝึกหัดนะ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างประดิษฐ์
เบอร์ ครับ
ประดิษฐ์ศรีสะเกษด้วยอายุหกสิบแปดนะเขาก็มาเรียนเพื่อ เอาไปตัดเป็นอาชีพ เลี้ยงดูตัวเองครับแล้วก็ ก็จะป้องกันโรคเหงาใช่ไหมโรคซึมเศร้าอย่าลืมนะวิชาตัดผมเนี่ยวิชาเรียกแขก เรียกอะไรเรียกเงินเข้าบ้าน
ครับ
คนเขาอยากจะมาตัดผมก็เขาก็ต้องได้มีการพูดคุยใช่ไหม
ครับ
เราก็จะไม่เหงาไงเราก็จะ มีคนมาหาอยู่ตลอดเวลาหลับๆอยู่ก็ปลุกให้ตื่นเออตัดผมให้หน่อยตา
อืม
ตาประดิษฐ์ตัดให้หน่อยชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่ออู
ตาอู ตาอูศรีสะเกษ อูบาร์เบอร์ก็ได้
ครับ
หรือว่าประดิษฐ์บาร์เบอร์ก็ได้ตั้งชื่อไปเลย นะครับก็ เราจะได้อะไร มีรายได้ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ใช่ไหม จ่ายค่าข้าวกับข้าวแต่ละวันมันได้อยู่แล้วสบายๆ
อืม
นะครับขอให้จำให้แม่นๆเรื่องการใช้รองฟันการใช้หวียังไง ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะฝึกหัดตัดทรงละเอียดนะครับความดันขึ้นเท่าไหร่ตอนนี้
วันนี้เอาเครื่องคิดเลขมาก็เลยรู้ค่าว่ามันสูงอยู่
มันสูงนี่ อันตรายหรือว่าน่ากลัวหรือว่าเฉย
ก็มันก็ ถ้าตามหลักการหมอก็ ไม่ดีแต่ก็ให้เพิ่มยาหรืออย่ากินเค็มแค่นั้นน่ะ
ๆอืม อ๋อครับครับครับ
อ่า
โอเค
คือว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ครับ
สู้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 
อ๋อเดี๋ยวให้ให้ผมถ่ายด้วย
มา ถ่ายภาพ ถ่าย